สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ เป็นศิลปชัยเดลี่วันหยุดนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ หลายวันแล้วครับมีฝนตกอยู่ตลอดเวลาที่จังหวัดสงขลา ผมก็เลยไม่มีโอกาสที่จะเดินเข้ามาในสวนของผม ซึ่งมีประมาณเนื้อที่ไม่เกิน1ไร่เองครับ เรียกว่าเป็นสวนหย่อมก็ได้ วันนี้เข้ามาแล้วนี่ก็พบกับสภาพที่มันรกเหลือเกิน เพราะว่ามันได้รับน้ำฝนมาเต็มที่ เข้ามาก็ได้เดินดู ต้นไม้ต่างๆที่ผมได้ปลูกเอาไว้ ที่นี่ผมปลูกต้นไม้เป็นไม้ผลเป็นส่วนใหญ่ครับเอาไว้กิน และอาจจะมีเป็น ต้นไม้ซึ่งเอาไว้ทำเป็น ผักซึ่งไว้จิ้มกับน้ำพริกก็ได้ เช่นมีต้นสตอ และก็ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งครับ วันนี้ ผมอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักมันเป็นต้นไม้ซึ่ง จะมีอยู่ในภาคใต้เป็นส่วนใหญ่ครับ ภาคอื่นนี้ผมไม่ทราบว่าจะมีหรือเปล่า คือต้นเนียง หรือต้นลูกเนียงนั่นเอง ประวัติความเป็นมาแล้วก็ ต้นลูกเนียงเนี่ยมันปลูกยังไง เอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ นี่ครับต้นเนียงลูกเนียง ซึ่งผมปลูกเอาไว้ครับ2ต้น2ต้นนี้ก็เยอะแล้วครับถ้ามันโตเต็มที่เนี่ย มันก็จะออกผลออกมา เป็นฝักนะครับ แล้วก็สามารถเอามาจิ้มกับน้ำพริก ของภาคใต้ได้ เป็นที่นิยม ในภาคใต้ของเราเนี่ยเป็นเครื่องเคียงอย่างหนึ่งนะครับ ในการที่จะนำมา รับประทานกับอาหารนะครับ เนียงเป็นไม้ยืนต้นพบทางภาคใต้ ใช้เมล็ดเป็นผักจิ้มกับน้ำพริก หรือกินกับอาหารเผ็ด ทำเป็นลูกเนียงเพาะและดองเป็นผักจิ้ม มีอยู่3ชนิดคือเนียงคาน เนียงข้าว และเนียงนก โดยเนียงคานใน1ช่อมี 10-12 เมล็ด เนียงข้าวจะมีเมล็ดกลมป้อม ในช่อหนึ่งจะมีถึง 15-20 เมล็ด และเนียงนกมียอดอ่อนสีเขียวนวล ในฝักมีเมล็ดเท่ากับหัวแม่มือเรียงเป็นแถบแน่น เนียงจะออกดอกในเดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายน ฝักจะแก่ประมาณเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ส่วนที่ใช้ในการบริโภคคือ ลูกเนียงผลอ่อน ปอกเปลือก จิ้มน้ำพริก หรือรับประทานร่วมกับอาหารรสเผ็ด ลูกเนียงแก่ นำลูกเนียงไปเพาะในกระบะทราย แล้วรดน้ำให้ทรายมีความชุ่มชื้น 3-5 วัน ลูกเนียงจะมีรากอ่อนแทงออกมา สามารถนำมาบริโภคได้ เรียกว่า ลูกเนียงหมาด ลูกเนียงดองน้ำเกลือ แหล่งที่ผลิตพบตามชายป่าชื้นทางภาคใต้และภาคตะวันออก และพบบ้างตามชายป่าชุ่มชื้น ใกล้ลำธาร แหล่งที่ผลิตเป็นสินค้าได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดสุราษฎร์ธานี การขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด การปลูกนิยมปลูกแบบสวนผสม ระยะปลูก 8x8 ถึง 10x10 เมตร โดยขุดหลุมปลูกแล้วหยอดเมล็ด 3-5 เมล็ดต่อหลุม ใช้ดินกลบบางๆ เมื่อเนียงอายุได้ 1 ปี เริ่มใส่ปุ๋ย 15 15 15 อัตรา 10 กรัมต่อต้น การเก็บเกี่ยว เริ่มเก็บเกี่ยวเมื่อเนียงมีอายุ 5 ปี มีโรคแมลงมีน้อยมาก ดังนั้นเนียงจึงเป็นที่นิยมในการรับประทานเป็นเครื่องเคียงของภาคใต้
ผมก็รอครับ รอให้มันโตเต็มที่นะผมเพื่อจะได้เอามา กินกับ น้ำพริกของภาคใต้ เป็นเครื่องเคียงที่อร่อยมากครับ ต้นลูกเนียง ต้นเนียง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ